สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับท่านที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในช่วงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในช่วงนี้ มาดูนะคะ มาดูว่าตารางรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2567 ลงทะเบียนในช่วงนี้ ช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 ช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 ท่านสามารถจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ค่ะ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 นะคะ สะดวกช่วงไหนไปช่วงนั้น แล้วมาดูว่าท่านที่ไปลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ เกิดในช่วงไหนจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน มาดูเลยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2506 เกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2506 ที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ช่วงนี้ ท่านจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนตุลาคม 2566 นะคะ เกิดก่อน 1 ตุลาคม 2506 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนในช่วงนี้ เดือนแรกที่ท่านจะได้รับ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไป มาดูท่านที่เกิดในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2506 เดือนที่ท่านจะได้รับเงิน เดือนแรกก็คือเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ เอาเป็นกรอบก็คือเกิดในวันที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 ตุลาคม 2506 และท่านที่เกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2506 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 30 พฤศจิกายน 2506 และท่านที่เกิดในวันที่ 1 ธันวาคม 2506 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 เป็นต้นไป มาดูท่านที่เกิดวันที่ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 ธันวาคม 2506 ค่ะ 2 ถึง 31 ธันวาคม 2506 และท่านที่เกิดวันที่ 1 มกราคม 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 มกราคม 2507 เดือน และเกิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2507 ค่ะ เดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 มีนาคม 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 มีนาคม 2507 2 ถึง 31 มีนาคม 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 เมษายน 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 30 เมษายน 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 มิถุนายน 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 เป็นต้นไป มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 30 มิถุนายน 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 กรกฎาคม 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป ค่ะ มาดูท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 กรกฎาคม 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 สิงหาคม 2507 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ และสุดท้ายท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 สิงหาคม 2507 และท่านที่เกิดวันที่ 1 กันยายน 2507 ค่ะ เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไป ก็คงจะครบถ้วนสำหรับท่านที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2566 นะคะ ค่ะ 59 ปีในปีงบประมาณนี้จะครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้าก็คือปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ตามที่ ผอ.น้อยประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ เกิดช่วงไหนและเดือนแรกที่จะได้รับคือเดือนอะไรนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันแล้ว หรือท่านยังสงสัยอยากจะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ส่งคำถามมาได้เลยนะจ๊ะ ว่าท่านลงทะเบียนในช่วงนี้แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับในช่วงเดือนไหน ทุกคำถาม ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ